นี่ครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่ห้าของรายการแล้วนะครับไฟแดงหนึ่งสยามศิษย์พนมทองฝ่ายน้ำเงินคมพยัคฆ์ค่ายพยัคฆ์ภูหลวงนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์กำหนดห้ายกครับ
อย่างที่บอกนะครับต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมนะครับโอ้เดินขยับเข้าไปแบบนี้นี่จะลำบากนะครับเพราะว่ายาวด้วยแล้วก็มีศอกซ้ายนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับโอ้ยกที่แล้วนั้นเห็นเลือดกันแล้วนะครับศอกซ้ายนะครับของคมพยัคฆ์
อุ้ย แต่ว่าหัวใจถือว่าสอบผ่านเลยครับหนึ่งสยามน่าจะไม่กลัวเลือดนะครับเดินหน้าเจาะเข้าไปครับถีบนำทางมาครับแต่คมพยัคฆ์แกดูสีหน้าแววตาแกเลือกเลยครับคือเลือกแล้วรอที่จะบวกนะครับ คู่นี้ยกสามนะครับโอ้โหเตะยัดเข้าไปครับ ช่วงชกเสียเปรียบครับหนึ่งสยามต้องสืบลึกๆครับเตะขาแล้วก็โต้คืนเอาเตะไปครับแล้วก็นี่ครับแม่ ปัดล่างล้มเลยครับ
โอ้โหดูครับ ว่าตอนนี้ มาก็ต้องชื่นชมเลยครับทีมงานศิษย์พนมทองก็ถือว่าห้ามเลือดได้แหมค่อนข้างจะชะงัดที่สำคัญอย่าโดนย้ำแผลเดิมอีกแล้วกันครับอือ คมพยัคฆ์น้ำเงินรูปร่างดีด้วยครับแล้วดูเชิงจังหวะ ชกยากด้วยนะครับ นี่นะครับว่าแกค่อยๆเลือกค่อยๆออกเพราะฉะนั้นอยู่ที่หนึ่งสยามแล้วครับ มาต้องเดินเร็วอีกนิดนึงโอ้แต่ก็ถ้าเดินเร็วก็กลัว กลัวที่จะโดนศอกโดนนี่ครับเพราะฉะนั้นโอ้โหเป็นป้อบุญรับไปก่อน อ่ะ
ต้องบทต้องเบียด ให้เยอะกว่าเดิมครับหนึ่งสยามเพราะว่าแหมจังหวะการออกอาวุธนี่เห็นชัดเลยนะครับว่ามุมน้ำเงินครับ คมพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงแหมเชิงชกฝีมือตีนขวากันเนียนนะครับ อ่ะหนึ่งสยามเร่งเครื่องขึ้นมาเวลาเหลือเยอะนะครับยกนี้อ้าวเริ่มจะโดนขาติดตัวแล้วครับดูตีได้ไหมตีได้ไหมมาแต่งโอ้โหแต่งตัวนานครับสอดแขนขึ้นมากดแขนจนได้ครับ
อือหือไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรครับยกสี่ติดเครื่องเข้าไปครับไฟแดงหนึ่งสยามโอ้ยโอ้โหขวาคืนมาลูกนี้ครับน้ำเงินคมพยัคฆ์ มาหนึ่งสยามนี่ต้องหาเดินเต็มสูบแล้วครับมาถ้าจะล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 ังละละละลังนี่ครับโอ้โหแข้งมาแข้งกับหมัดบวกกันกัดฟันกัดฟันเดินสิงหนึ่งสยามโอ้โหดู โอ้ยดูครับว่าเหมือนจะรู้หมดเลยครับว่าแดงจะออกอะไรแล้วแกก็ชิงออกก่อนแล้วนี่ครับโอ้โหดูเอาโอ้ยหนึ่งโอ้ยไม่ไหวโดนเยอะจริงๆครับโอ้จบยกสี่เลยครับว่า นี่ครับอ่านี่ครับคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติ นี่ครับโอ้โหนี่อาจารย์ธีรวุฒิชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินคมพยัคฆ์ค่ายพยัคฆ์ภูหลวงมาหาเดี๋ยวดูครับเกิดเหตุอะไรกันบ้างครับอือ น่าติดตามเลยครับคนนี้คมพยัคฆ์ค่ายพยัคฆ์ภูหลวง อ่าอ่านี่ครับเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับอ่าเดินเดินโอ้โหกระโดดเข่าลอยสองชั้นครับอื อมา ชั้นเดียวก็แย่แล้วครับโอ้โหดูนี่ครับ ปักเข้าไปครับโอ้ย จุกแฮทเลยครับกระโดดเสียบเข้าไปครับโอ้โหลิ้นปี่เลยครับ